เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีตอนนี้เป็นคุณอนุทินชาญวีรกูล แล้วก็คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ก็กำลังจะเข้าทำงานนะคะ หลายๆคนมองว่าสถานการณ์เนี่ยนะคะกัมพูชาดูมีท่าทีจะอ่อนลงเพราะว่านายกรัฐมนตรีคุณมาเนตนะคะยังมีหนังสือแสดงความยินดีมาถึงนายกรัฐมนตรีของไทย คุณจตุพรมองว่ายังไง หลังจากที่เราเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วนะคะ สถานการณ์เนี่ยจะยุติลงได้ไหม จะเกิดการเจรจาระหว่างไทยและกัมพูชาได้ไหมคะ
คือยุติได้แต่ไม่ใช่เวลานี้
อืม
เพราะอย่างไรก็ตามนั้น
ค่ะ
เมื่ออนุทินชาญวีรกุลเนี่ย เขาไม่มีเรื่องคลิปไม่มีเรื่องผลประโยชน์เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ในฝั่งกัมพูชานั้น
อืม
มันทำให้ประเทศไทยจะแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วเขาก็ แบ่งอำนาจอย่างชัดเจน
อืม
เรื่องความมั่นคง
ค่ะ
นะครับก็ยกให้กับทางทหาร
ใช่
เรื่องการต่างประเทศ
ค่ะ
การเจรจา
ค่ะ
ส่วนนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาล
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อรัฐบาลกับกองทัพ มีความเป็นเนื้อเดียวกันได้เนี่ย ประชาชนซึ่งปกติก็ที่ผ่านมาก็ยืนข้างกองทัพนะ
ค่ะ
วันนี้เมื่อสามส่วนนั้นนะครับยืนในระนาบเดียวกัน ผมเชื่อว่าจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง
อืม
แต่ว่าไอ้ที่น่านะครับที่ต้องตั้งข้อสังเกตและอยากให้คุณอนุทินได้พิจารณา
ค่ะ
คือเรื่อง MOU ปี 4344 เนี่ย
อืม
นะครับ MOU 43 ละเมิดจนเละแล้วเนี่ย
อืม
แต่ว่าในนโยบายนั้นจะนำไปสู่การทำประชามติ ว่าจะยกเลิกหรือไม่
อืม
นะครับมันจะไม่ทันการกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม อืม
คือผมไม่ขัดข้องว่าถ้าจะทำอย่างรวดเร็วก็ว่ากันไป
อืม
แต่ว่าเวลาที่มันเนิ่นนานนั้น นะครับจริงอยู่ ในระยะเวลา4 เดือน คุณอนุทินจะเพลี่ยงพล้ำเรื่องอะไรก็ได้นะ
อืม
แต่ไม่ใช่เรื่องไทยกัมพูชา
อ่าใช่
เรื่องไทยกัมพูชาคุณอนุทินก็จะรู้สัญญาณตั้งแต่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม วันไปประชุม GBC ที่เกาะกงเนี่ย
ค่ะ
นะครับเนื้อหาก็พอสมควรเนื้อหาก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าพอมาสัมภาษณ์ บอกว่าชาติที่3กดดันให้เปิดด่าน
อ๋อ
นะครับคือหมายความว่าคนนี่ไม่เอาเลย
ค่ะ อืม
ลามไปถึงฐานทูตญี่ปุ่น
ใช่
ลามไปจนกระทั่งรัฐบาลญี่ปุ่นบอกข้าพเจ้าก็ไม่เกี่ยวเหมือนกัน
ไม่เกี่ยว
นะครับ ความเครียดจนขนาดบิ๊กเล็กไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองยังหัวขมำ
แล้วก็ล้ม ค่ะ
เพราะว่า คนไทยไม่รับเลย
ไม่รับเลย ก็คือตอนนั้นอ่ะตอนแรกๆเนี่ยดูเหมือนว่ากัมพูชามีท่าทีอ่อนลงเมื่อเราเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีแต่พอมีการคุณอนุทินเนี่ยออกมาพูดเลยว่า เรื่องของการเปิดด่านเนี่ยนะเรื่องของปิดเปิดด่านให้เป็นเรื่องของทหารซึ่งเราก็รู้ท่าทีของทหารแล้วว่ายังไม่เปิดแน่นอนยังไม่เปิดด่านใช่ไหม
คือเขาเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เลยใช่ไหม
เพราะว่าทหารเปิดทหารก็จะพัง
อืม
เพราะว่า เขาแบกความรู้สึกของประชาชนไว้มาก
ค่ะ
ดังนั้นที่อนุทินเขาพูดอย่างชัดเจนว่าลองใครไปเปิด
อืม
นะครับ ใครคิดว่ามวลชนจะไม่มีพลัง
อืม
ประชาชนจะไม่มีพลัง เพราะฉะนั้นนั้นเนี่ยนะครับเรื่องการเปิดด่าน
อืม
นะครับเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้นะขณะนี้
อ่า อืม ค่ะ
และมีหนำซ้ำเนี่ยครับประเทศไทยก็โชคดีเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ก็ระดมทุนก้อนแรกเลย
อ่าใช่
1 ล้านบาทประเดิมเรื่องการสร้างรั้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับในรัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ย จะต้องสร้างรั้วในบางจุดแม้ว่าจะไม่เสร็จตลอดระยะแนว
อืม
สร้างในจุดที่มีปัญหาเสียก่อน อย่างน้อยที่สุดก็จะได้ผ่อนความรู้สึกของคนไทย คนไทยเนี่ยเรื่องอื่นยอมได้แต่เรื่องนี้ยอมไม่ได้จริงๆ
ค่ะ พี่บัณฑิตคะพี่บัณฑิตเนี่ยอยู่ชายแดนตรงที่ตรงนั้นอะนะตรงสระแก้วที่มีการค้าขายหลายๆจุดนะคะ
เรียกถนนสีเพนนะถนนสี
มอง ถนนสีเพนตรงนั้นใช่ไหมคะมองว่ายังไงคนเฉพาะคนไทยเนี่ยคิดยังไงกับเรื่องของการเปิดด่านปิดด่านเนี่ย
ครับผมครับ ที่จริงคนไทยตามแนวชายแดนเขาก็มีการค้าขายระหว่างสองประเทศอยู่นะฮะ
แต่ก่อนนะ
ครับแต่ก่อนนะแต่พอมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นผมมองว่าคนไทยเนี่ยไม่ต้องการค้าขายกับคนเขมรอีกแล้ว
อ่า อ๋อ
ในมุมมองผมนะเขาต้องการปิดด่านเพราะว่าคนเขมรนี่ให้แต่โทษกับคนไทยนะแต่คนไทยให้คุณกับเขมรนะแต่คนเขมรส่วนใหญ่แล้วเขาจะอดีตที่ผ่านๆมาเนี่ยเขาแทบไม่รับรู้อะไรเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ตามที่คนไทยเคยช่วยเหลือเขาสมัยก่อนที่มีศูนย์อพยพนะอพยพมาเนี่ยคนไทยช่วยเหลือไม่รู้ขนาดไหน
ค่ะ
แต่บุญคุณตรงนี้คนเขมรไม่รู้จัก
ค่ะ
คนไทยก็เลยไม่ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์
อืม
กับคนเขมรอีกต่อไปอยากจะปิดด่านไปเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของเขาสองเพื่อการทำมาหากินของเขาเวลาเขาไปทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ยพวกเขมรจะมาข่มขู่
อืม
โดยใช้ทหารมาข่มขู่มายิงปืนมั่งมาจับเราไปเข้าไปในเขตเขมรมั่งเรียกค่าไถ่มั่งสารพัดทีนี้คนไทยต้องการจะสร้างกำแพงเนี่ยให้เป็น แนวรั้วเดียวกันเลยเพื่อว่าจะปกป้องอธิปไตยด้วยปกป้องการค้าขายทำมาค้าขายในทางที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
นั่นนะแล้วก็อีกอย่างคนไทยไปทำไร่ทำสวนเนี่ยพวกเขมรจะได้ไม่ได้เข้ามาทำร้ายคนไทยนะในฝั่งของคนไทยเองนะ
ก็คือแนวความคิดว่าน่าจะมีการสร้างกำแพงนะคะ
เป็นรั้วครับ
เป็นรั้ว
เป็นรั้ว
ครับ
เป็นรั้วที่อาจจะค่อนข้างที่จะแข็งแรงหน่อย
ก็จะเป็น
ไม่
ใช้คำว่า
ลวดหนามเป็นเหล็ก
เหมือนว่าไม่เหมือนรั้วลวดหนามแบบทุกวันนี้นะคะ
ไม่ใช่ อย่างนั้นเขามารื้อได้อย่างนั้นอ่ะ
เป็นโครงอ่ะเป็นโครงต้องมีเสา
เออใช่เป็นโครงขึ้นมา
ครับใช่ใช่ถูกต้องครับ
สมัยก่อนเนี่ยนะครับก่อนที่ไอ้เหล็กเนี่ยนะครับจะมีหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ เออ
แนวความคิดที่จะสร้างกำแพงก็ใช้ว่าใช้ไอ้รางรถไฟ นะครับเหล็กรางรถไฟปักแล้วก็ลวดหนามไล่เนี่ยนะครับแล้วก็เอาจุดเช็คอะไรต่างๆไอ้นั่นหลักคิดสมัยโบราณ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับเรื่องการก่อสร้างที่ใช้เหล็กเนี่ยมันไปได้เร็วมาก
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งบางจุดถ้าจำเป็นไม่ต้องการจะเห็นกันก็ใช้ปูนไป
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าเพื่อความเนี่ยนะครับต่างฝ่ายต่างมองเห็นกันเนี่ย
ค่ะ
ก็ใช้ประเภทเนี่ยนะครับมีเสาแล้วก็มีลวดหนามที่ประเภทที่ว่ารื้อยากไม่ใช่หีบเพลงหีบเพลงที่ให้ชาวบ้านมารื้อในวันนั้นก็คือทหารไปแต่งชุดชาวบ้านนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าชาวบ้านทั่วไปมันจะรื้อหีบเพลงเป็นเมื่อไหร่
แต่ว่า
ใช่ไหม
ใช่
หลังจากที่นายกอนุทินประกาศบนเวทีที่ศรีสะเกษว่า เรื่องของการเปิดด่านเนี่ยสุนัขหรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือหมายังไม่กล้าเปิดเลยและหนูจะกล้าเปิดเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการยืนยันว่าเรื่องเปิดด่านเนี่ยให้ทหารตัดสินใจจัดการดูเหมือนคุณ ฮุนเซนเนี่ยเขาจะมีท่าทีเปลี่ยนไปนะเพราะว่าจริงๆแล้วฮุนเซนต้องการเปิดด่านใช่ไหม จำได้ว่าตอนที่คุยกับนายกอุ๊งอิ๊งก็พูดถึงเรื่องการเปิดด่านเหมือนกันนี่แหละค่ะมันจะทำให้เกิดการปะทุขึ้นได้อีกไหมคะ
คือทาง uncle เขาเนี่ยเขาก็บอกว่า
Uncle
100 ปีเขาก็ไม่เดือดร้อนคือ
ปิดเหรอปิด100 ปีก็ไม่เดือดร้อนเหรอ
ถูกต้องก็คือหมายความว่าเขาก็ต้องปฏิบัติการจิตวิทยา ก็คือหมายความว่าสงครามจิตวิทยาต่างคนต่างยืนแข็ง
อืม
คือเขาก็ประเมินการว่าการค้าขายเนี่ยไทยจะได้เปรียบดุลการค้าที่ผ่านมา
อืม
และได้เปรียบมากด้วย
ค่ะ
นะครับอาจจะ 8-2-9-1 กันเสียด้วยซ้ำ
แปด
แต่ว่า พอสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยพอประเทศไทยใจแข็ง
อืม
คนไทยก็มีความรักชาติบ้านเมืองเหนือกว่าผลประโยชน์ของตัวเอง
ค่ะ
ต้องยอมรับเนี่ยนะครับการทำธุรกรรมธุรกิจชายแดนไทยเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบนะ
อืม
ส่วนไอ้ธุรกิจเทาๆเนี่ยมันก็เทียบไม่ได้กับตัวเลขนี้
อืม
เพราะว่ามันสูงมันได้ไม่คุ้มเสีย
อืม
คือไอ้เทาที่มาปล้นคนไทยโดยสุจริตเนี่ยไม่ว่าผ่านสแกมเมอร์การพนันออนไลน์นี่ไม่นับบ่อนที่เปิดอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ มันเนี่ยนะครับทำลายชาติมันมากกว่ารายได้ที่การค้าขายที่เราได้ดุลกับกัมพูชา
อืม อืมค่ะแต่ว่าถ้าเป็นมองนี้นะคะสถานการณ์ตอนนี้นะ ถ้าพี่ประดิษฐ์มีอะไรเสริมนะพี่ประดิษฐ์บอกหน่อยว่าถ้ายังปิดด่านไปอย่างนี้เรื่อยๆเพราะว่าคนไทยเรายอมได้แม้ว่าเราเนี่ยจะสูญเสียผลประโยชน์บ้างการค้าชายแดนแต่เรารักชาติมากกว่า
ครับ ครับ
รักษาอธิปไตยของชาติถ้ามีการปิดด่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะนวดให้กัมพูชาเขาอ่อนแอลงได้เหรอ แปลกใจตรงเนี้ย นวดได้ไหม
คือผมขออนุญาตตอบก่อนนี้
เออดีเลยค่ะ
ก็คือหมายความว่าคือไทยเนี่ยต้องยืนให้แข็งแรง
อืม
นะครับ และต้องตัดใจในบางเรื่องนะ
อืม
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ คำว่าปล่อยปละละเลย
อืม
กัมพูชาเข้ามาหลังสองหลังสามหลังปล่อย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 
อืม
ของกองทัพภาคที่หนึ่งเพิ่งระบุว่านะครับมีการรุกกันถึง17 จุด
อืม
นะครับกองทัพภาคที่2 11นี่ไม่นับส่วนอื่นๆอีกนะครับก็คือหมายความว่า
อืม
ยังมีเยอะนะ
ยังมีอีกเยอะใช่
มีเยอะมีเยอะ
ยังใช่ครับ
ไหมอีกหลายจุดใช่ไหม
มีเยอะ
ใช่ยังมี
อ๋อ
ก็คือประเทศไทยเนี่ยตอนเจ้าอาณานิคมเนี่ย
อืม
นะครับไอ้ซีกนี้ฝรั่งเศส นะครับซีกใต้ซีกพม่านี่
อ่า
อังกฤษ
อังกฤษอืม
ตอนปักปันเขตแดนก็เอาเปรียบเราอยู่แล้วนะ
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นเรามาถูกเอาเปรียบซ้ำ
อืม
นะครับดูเนี่ยครับขนาดไทยกับลาวเกาะกลางแม่น้ำโขง 100% เป็นของเรา
ค่ะ
มันปักกันในท่าไหน นะครับแม้กระทั่งไทยกัมพูชา ขนาดปราสาทพระวิหารยังปล้นไปได้